Easy go.
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และห้ามลอกเลียนแบบกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะมื้อนี้เข้ามาสู่เกม Thief Posse ฮู้ มื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาขโมยของนะครับเนาะโอ้โห เป็นโจรอีกแล้วมื้อนี้ เอาเป็นว่าเขาไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาแล้วมาเริ่มต้นที่ด่านแรก โอ้ย วันนี้ถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนจ้า วันนี้มันรอป้ารถเมล์เห็นไม่ได้มาเที่ยวจ้าวันนี้ โอ้โห ถ่ายรูปเซลฟี่นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยถ่ายได้ถ่ายไปกูสิขโมยของมึง เอาละครับ ตอนนี้เขาต้องทำการ อาชีพอาชีพอย่าให้เห็น อย่าให้คนนี้เห็นเด็ดขาด มับ เฮ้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 ได้ไปแล้วนะจ๊ะ เอ้ย กระเป๋าหาย โอ้โหสวยแล้ว เย่เรียบร้อยครับทุกคน แนะนำเลยนะครับ อย่าทำเด็ดขาดนะฮะทุกคนเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะการขโมยของนี่เป็นสิ่งบ่ดีเด็ดขาดเลย มาด่านที่สองโอ้โห ตอนนี้เฮาอยู่เทิงรถไฟฟ้านะครับเนาะ โอ้ยยายนอนกันโอ้ยยายง่วงนอนมากเลยลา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 นอนได้นอนไปได้เลยครับยายคอยให้ยายหลับสบายได้ครับ ส่วนผมน่ะจะขโมยของอาชึบทำเป็นเนียนซะก่อนอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ยทำอะไรยาย นี่แน่ โป๊กเขาให้ โอ้โหฟาวไปเลยนะฮะทุกคนฟาวฟาวฟาวเอาไหมทุกคนเอาไหม ตามลูกศรบอกนะครับเนาะเขาเสียงเขาเห็นสีก่อนอาชีพอ๋อเขาต้องก้าวข้ามนี้ไป อะไรต่ออาชีพโอ้โห แขนเราเป็นสปริงยางยืดนะฮะอาชีพเรียบร้อยโอ้ยกระเป๋าคุณยายหายโอ้โหสวยแล้วตายแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไปดีกว่าเฮา เรียบร้อยครับทุกคน เอาละครับมาด่านต่อไปครับ ตอนนี้เฮาต้องการ แครอทของคุณนายคนนี้นะฮะว้ายวันนั้นนะคะฉันไปเจอแฟนเก่ามาค่ะ แฟนเก่าฉันจะเป็นง้อฉันค่ะอุ้ยบอกเรื่องแฟนเก่าอีกแล้ว บอกได้บอกไปผมสิขโมยของคุณกันแล้วกันอะจึ๊บ ไปละครับอุ้ยตายคุณกระเป๋าฉันหายอะไรกันแกขโมยของฉันไปเหรอไม่ใช่นะคะ <laughs> ว่าแล้วขโมยไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ ลาลาลามาฝรั่งเศสทั้งทีขอถ่ายรูปเซลฟี่กับไปอวดแฟนซะหน่อย มีการถ่ายรูปเซลฟี่อยู่หอไอเฟลพร้อมทุกคน โอกาสที่เนี่ยเท่าที่จังไดที่จะบ่ให้ถึกจับ สวบ โอ้โหตันทางตันยืด โอ้ยนี่แน่เอาหัวแทงเขาให้ตายแล้วไม่ละเรา โอ้โห เขาเสียจังไดดีทุกคนด้านนี่เดี๋ยวเด้อ เขาต้องเจาะลูกโป่งปะ อ๋อ แม่นบ่วะ อ๋อแบบนี้นี่เองอะชืบ อ๋อถือคือเก่า สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อด่านนี่ หรือว่าเฮาต้องเอาแขนบักเนี่ย สอดเข้าไปใต้ท่อระบายน้ำ โอ้ แม่นท่อระบายน้ำ <laughs> ท่อหยังมันเป็นอันวาล์วน้ำแหมครับ เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อ้าย ถืกขา อย่าว่าฉันไม่เห็นนะ แกจะขโมยของฉันงั้นเหรอ โอ้โห ตายไปแล้วนะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องมีอีหยังบางอย่าง เดี๋ยว อะไรเนี่ย มันต้องทำยังไงทุกคน เดี๋ยว เขาต้องดึงนี่ออกป่าวะ เดี๋ยว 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 อ๋อ มันบ่ได้วะ หรือว่ามันต้องจั่งซี้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง มันต้องเอาแขน โอ้โห แขนคือสิยาวคักแท้ แบบพาดไปหอไอเฟลเลยวะ เอาละครับ มาด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ด่านนี้ มีคนสิมาลักเงินคือเฮา หรือจั่งใด ฉะนั้น โจรกับโจร ใครจะเหนือกว่ากัน อะจึ๊บ ให้ถูกจับเองเลย <laughs> ฮ่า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  ลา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  วันนี้อากาศเย็นดีจังเลยค่ะ วันนี้ได้มาเที่ยวทะเล โอ้โห แต่ว่าเราเจอไข่มุกค่ะ เราเก็บไว้ข้างเราก่อนก็แล้วกัน ไข่มุกกันบ่ ปื๊ด ถ้าเอาไปขายนี่ ได้ราคาแพงเลยนี่ งั้นผมขอละกัน จึ๊บ เอ้ย ถ้าแกเอาแขนก้าวเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะหนีบเข้าให้เลยนะ จะรู้ไหมฉันคือปูนนะ อะไรเนี่ย จึ๊บ เรียบร้อยครับ อุ๊ย ตาย เพชรฉันหาย ไข่มุกฉันหายค่ะ โอ้ย เปิดประตูสิวะ ฉันต้องการกุญแจ ฉันต้องการกุญแจ <laughs> แน่จริงก็ข้ามเข้ามาได้สิ เข้ามาได้สิ ข้ามมาเลย ถ้าแน่จริง <laughs> น้อย มาดูถูก เฮ้ย เอากุญแจฉันมา นี่แน่ ไม่ให้หรอก โดนไปเลยเต็มๆ มา ครั้งนี้ฉันไม่พลาดแน่นอน ชึบ ค่อยๆ เยื่อมมือเข้าไป ฉันเป็นแม่นาคพระโขนงนะ รู้เปล่า มือฉันยาวนะ ค่อยๆ นะทุกคน ค่อยๆ แล้วก็หยิบกุญแจมาได้ ฮ่าฮ่า นี่แน่ ฉันเอาคืน เออ <laughs> อันนี้มันเป็นแฟนเก่าฉัน ดูสิ เพชรแหวนที่เรามอบให้ในวันนั้น มันยังกล้าเอามาให้แฟนใหม่มัน <laughs> ทำอย่างนี้ได้ยังไง อย่างนี้ไม่ยอม เพชรราคาแพงที่ฉันซื้อมาในวันนั้น เอาไปให้แฟนใหม่ไม่ได้ เอ้ย เออ ชืบ บีบ โอ้ย เดี๋ยวไอ้โดนน้ำซะเอง โอ้โหย ครั้งนี้ผมบ่พลาดแท้แน่นอน <laughs> มันหยามหน้าเรามาก ค่อยๆ โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ เนี่ย ได้ โดนน้ำเหมือนเดิม มารู้แล้วว่าตานี้ไม่ต้องทำอย่างไรชึบก็อ้อมไปเลยสิคะ ก็อ้อมไปเลยสิคะ จึบเรียบร้อยครับ <laughs> แกไม่ได้คู่มั่นแกหรอก <laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำเพชรหายโอ๊ยขอโทษค่ะคือเพชรนั่นมันเป็นของแฟนเก่าหนูค่ะเอ๊ะ มีแฟนแล้วทำไมไม่บอกกู ว้ายผู้ชายอ่ะดื่มเบียร์ก่อนก็แล้วกันค่ะ อย่ามาแอ๊บแมนกันหน่อยก็แล้วกันอีกกระเทยมึงโป๊ะแตกแน่คานี้ แกโป๊ะแตกแน่ โป๊ะไม่โป๊ะมาดูกันอะจึ๊บโอ้โห ฮะเธอเป็นกระเทยเหรอว้ายไม่ใช่นะคะว้ายตายแล้วกระเทยนี่นา โอ้โหโป๊ะแตกแล้วหนึ่ง ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่ไม่เหลือใครอุ้ยหลอนแต่ผู้เดียวน้อยกูจะแย่งไม่นะหาดีมากล่ะหลอนแต่ผู้เดียวกูแล้วลองมันบ่ได้จักเทียเฮ้ยมาโดดปะเดี๋ยวหาหมองลงก่อนทางไหนวะ ทางไหนทางไหนชึบ ชึบ อ้ายโดนโอ้ยมึงไม่ต้องมาเอาเลยมึงลองเพี้ยนจิบหาย ทำไม ตานี้พลาดได้ครับทุกคนมันค่อนข้างสิแบบ มันก็ตัวละครออกแบบมาสนุกอยู่เลยครับแต่ว่าเราก็ต้องแบบพยายามอย่าให้ถึก เฮ้ยจังไรดี อู้บ่ถึกจักเทีย เอาไหมครับเอาไหมครับ ตานี้พลาดแท้ ดูแล้วมันต้องพลาดทางไหนชึบ ชึบจังสี่จังสี่ครับทุกคน ชึบ เรียบร้อยยาฮู กูได้ลองแล้วเว้ย ลอกข้อสอบเพื่อนยังไงโดยไม่ให้เพื่อนรู้ก็ใช้วิธีนี้เลยจ้าจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บมับอ้อยฉันเห็นอยู่นะ โอ้ยไม่พลาดแต่ก็ต้องพลาดอยู่แล้ว มาครั้งนี้แก้ตัวแก้มือ จึ๊บขอลอกคณิตศาสตร์หน่อยก็แล้วกัน ยาฮู เฮ้องานนี่ไม่ต้องมีการลงทุน <laughs> ฉันจะขโมยของแกให้ได้ <laughs> ฮิฮิฮิจึ๊บ มีการลงทุนว้ายเงินเฮียเงินเฮียโอ้ เฮ้ยเฮ้ยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวเป็นเหตุสังเกตได้ ถ้าแน่จริงแล้วก็ เข้ามาหยิบดูสิงั้นเหรอแน่จริงงั้นเอ้ย <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> นี่ครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอน จึบใช้สลิงมือยาวจึบแล้วก็เอื้อมเข้าให้จึบเรียบร้อยครับ ไปละครับโอ้โหถือว่าเก่งสุดยอดสุดยอด ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Thief Posse ยูฮูเกมนี้นะครับจะเป็นเกมการขโมยนะครับเนาะฉะนั้นนะครับเด็กๆ หรือผู้ใดก็ตามที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็อย่าลอกเลียนแบบกันเด็ดขาดนะครับเนาะการขโมยของเป็นสิ่งบ่ดีครับทุกคน เกมนี้เท่าที่เบิ่งแล้วมันก็สิมีหลายด่านครับทุกคน แล้วแต่เฮาสิเล่นเลยนะครับเนาะเกมนี้ก็จะเป็นเกมคลายเครียดใช้สมองจักหน่อยนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนั่นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับบ๊ายบาย อย่าพากันเฮ็ดเด้อขโมย เป็นสิ่งบ่ดีเลย